รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด ร่วมกับ ยาบำรุงร่างกายรสผลไม้รวมตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ Star Whale ผลิตภัณฑ์ S Matrix สุดยอดอาหารพืช ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ราชบุรีครับ
เราจะไปทำอะไรกันครับ
วันนี้เนี่ยนะครับก็จะพาพี่ติ๊กเนี่ยเข้าไปชมสวนมะพร้าวครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนของการปรับแต่งเพื่อความสวยงาม
นี่แหละครับสำคัญมากเลยขั้นตอนนี้
แสดงว่า ปอกเปลือกเลย อ๋อวางเป็นล็อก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 เลย
เขามีล็อกสำเร็จเลยครับพี่ติ๊ก
อันนี้ก็ต้องขอชมสำหรับผู้ที่ปอกมาก่อน
ช่วงใจถึงพึ่งได้ล้อมวงกินข้าว
โอ้ ถ่ายงานพวกเราพร้อมไหมครับ
ไปชิมไปชมกัน พร้อมไหมครับ อ้าวไปเล่
ใช
ย
บอกนิดเถิดนะคนดี บอกพี่สักคำ งามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้นะ
ข้างหลังครับ ข้างหลังนี่โซอย่างเดียวไม่ฟังผมเลยนะ <laughs> ท่านผู้ชมครับสำหรับห่อหมกนี่นะฮะถ้าเราไม่ห่อก่อนเราจะหมกไม่ได้นะ
กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน กินอะไร
ช่วงเถิดเทิงบ้านทุ่ง
หน้าหน้าตาเซอ
ต้อยแอคหน้าครับพี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ สาบางโพนั้นโกจริงๆ
สนับสนุนโดย ยาบำรุงร่างกายรสผลไม้รวมตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ Star Whale ผลิตภัณฑ์ S Matrix สุดยอดอาหารพืช
เย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็มยา